เคยสงสัยกันไหมครับว่า เรื่องของกี่ทอผ้าในอินเดียเมื่อสัก 300 ปีก่อนเนี่ย มันจะมาเกี่ยวอะไรกับประเด็นร้อนๆ บนรันเวย์แฟชั่นโลกในยุคนี้ได้ วันนี้เราจะมาลองลากเส้นเชื่อมโยงสองเรื่องราวที่ดูเหมือนจะอยู่กันคนละโลก แต่จริงๆ แล้วมันเกี่ยวกันอย่างน่าทึ่งเลยครับ
ภาพที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย จากจุดที่อินเดียเคยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเรื่องผ้าฝ้าย เป็นมหาอำนาจด้านสิ่งทอเลยก็ว่าได้ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน มรดกทางวัฒนธรรมของอินเดีย กลับกลายเป็นสิ่งที่แบรนด์ระดับโลกหยิบยืมไปใช้แล้วตีความใหม่ เอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เราจะค่อยๆ ปะติดปะต่อเรื่องราวนี้ไปพร้อม ๆ กัน
โอเคครับ งั้นเรามาย้อนเวลากลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย ในช่วงศตวรรษที่ 18 เนี่ย ต้องบอกว่าอินเดียคือผู้เล่นคนสำคัญในสนามสิ่งทอโลกของจริงเลยนะครับ ทั้งคุณภาพทั้งฝีมือ คือหาใครเทียบได้ยากมาก ในช่วงเวลานี้เองครับ ที่นักประวัติศาสตร์เขาจะเรียกกันว่า The Great Divergence หรือการแยกตัวครั้งใหญ่ คือเป็นยุคที่เศรษฐกิจของฝั่งยุโรปเนี่ยเริ่มพุ่งทะยานแซงหน้าฝั่งเอเชียไปไกลเลย และแน่นอนว่าอังกฤษก็อยากจะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมที่สำคัญมากๆ อย่างสิ่งทอให้ได้ ทีนี้ปัญหาใหญ่ของอังกฤษเลยนะครับ ก็คือเรื่องค่าจ้างเนี่ยแหละ ค่าจ้างแรงงานของอังกฤษเนี่ยสูงกว่าที่อินเดีย สูงกว่าถึงประมาณ 6 เท่า นั่นก็หมายความว่าถ้าจะผลิตแบบเดิมๆ ที่ใช้แรงงานคนเยอะๆ เนี่ย ไม่มีทางสู้เรื่องราคาได้เลย นี่คือโจทย์ใหญ่ที่อังกฤษต้องตีให้แตกครับ คำถามนี้ล่ะครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องเลย ในเมื่อสู้ด้วยราคาค่าแรงไม่ได้ แล้วอังกฤษจะพลิกเกมนี้ยังไงล่ะ เพื่อที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำให้ได้ และคำตอบก็คือ นวัตกรรมนั่นเองครับ ก็ในเมื่อสู้ด้วยแรงคนไม่ได้ ก็ต้องสู้ด้วยเครื่องจักร อังกฤษถูกสถานการณ์บีบให้ต้องคิดค้นเครื่องจักรใหม่ๆขึ้นมา อย่างพวกเครื่องปั่นด้ายพลังน้ำหรือกี่กระตุก เพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตให้ได้มหาศาลโดยใช้คนน้อยลง ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่เปลี่ยนโลกของการผลิตไปตลอดกาลเลย
และนี่คือจุดพลิกผันที่พีคที่สุดเลยครับ พอมีเครื่องจักรที่เพิ่มประสิทธิภาพได้แบบก้าวกระโดด อังกฤษก็สามารถผลิตผ้าได้ในราคาที่ถูกกว่าใครๆ แล้วก็ส่งออกไปขายทั่วโลกได้ แต่ที่มันน่าทึ่งกว่านั้นก็คือ พวกเขาสามารถส่งผ้าที่ผลิตด้วยเครื่องจักร กลับไปขายในอินเดียได้ ประเทศที่เคยเป็นเจ้าแห่งสิ่งทอมาก่อนนะครับ
เอาล่ะครับ ตัดภาพกลับมาที่โลกยุคปัจจุบันกันบ้าง เราจะมาดูกันว่า ร่องรอยของความไม่สมดุลเชิงอำนาจในประวัติศาสตร์เนี่ย มันส่งเสียงสะท้อนมาถึงโลกแฟชั่นในทุกวันนี้ได้ยังไง ก่อนจะไปต่อเนี่ย มีคำหนึ่งที่สำคัญมาก ที่เราต้องเข้าใจตรงกันก่อน นั่นก็คือคำว่า การฉกฉวยทางวัฒนธรรมครับ พูดง่ายๆ หัวใจของมันก็คือ การที่วัฒนธรรมที่ใหญ่กว่า หรือมีอำนาจกว่า หยิบเอาองค์ประกอบบางอย่างของวัฒนธรรมที่เล็กกว่าไปใช้ โดยที่อาจจะไม่ได้เข้าใจความหมาย ไม่ได้ให้เกียรติ หรือตัดขาดออกจากรากเหง้าเดิมของมัน ซึ่งเรื่องแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในที่ที่มีความไม่สมดุลของอำนาจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เรื่องพวกนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันในโลกออนไลน์อยู่บ่อยๆ เลยครับ ตั้งแต่ชุดพื้นเมือง กระเป๋าผ้าธรรมดาธรรมดา ไปจนถึงผ้าคลุมไหล่ ที่พอถูกแบรนด์ระดับโลกเอาไปนำเสนอในรูปแบบใหม่ปุ๊บ ก็เกิดคำถามตามมาทันทีเลยว่า เอ๊ะ แบบนี้มันคือการได้รับแรงบันดาลใจ หรือว่าเป็นการฉกฉวยกันแน่
มาดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่าครับ อย่างชุดเลเฮงกา ซึ่งเป็นชุดกระโปรงยาวแบบดั้งเดิมของอินเดีย พอไปปรากฏอยู่ในคอลเลกชันของแบรนด์หรู ก็อาจจะถูกเรียกว่าเป็นชุดราตรีสั่งตัดไปซะอย่างนั้น คือบริบทและความหมายดั้งเดิมของมันเปลี่ยนไปเลย อีกตัวอย่างหนึ่งครับ โจล่า เดิมทีมันคือกระเป๋าผ้าธรรมดาธรรมดาที่คนทั่วไปใช้กันในชีวิตประจำวัน แต่พอมันถูกเอาไป redesign และวางขายใหม่ กลายเป็นของที่ระลึกสุดหรูราคาแพงลิบลิ่ว คุณค่าและความหมายเดิมของมันก็เปลี่ยนไปอีกเหมือนกัน อันนี้เนี่ยยิ่งน่าสนใจมากครับ ดุปตาหรือผ้าคลุมไหล่ของอินเดียแท้ๆ เคยมีกรณีที่ถูกนำไปขายในชื่อใหม่ว่า ผ้าพันคอสไตล์สแกนดิเนเวียครับ คือมันเหมือนกับว่ารากเหง้าเดิมของมันถูกลบหายไปจนเกลี้ยงเลยทีเดียว
และนี่คือสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงมากที่สุดครับ ว่าแก่นแท้และเรื่องราวเบื้องหลังงานฝีมือเหล่านี้ ดูเหมือนจะเลือนหายไปในกระบวนการ คือเมื่อความหมายดั้งเดิมมันหายไป มันก็อาจจะเหลือแค่ความสวยงามฉาบฉวย ที่ถูกตัดขาดจากรากเหง้าไปแล้ว
เอาละครับ มาถึงจุดที่เราจะมาขมวดปมทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วว่า การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจในอดีต มันส่งเสียงสะท้อนมาถึงประเด็นถกเถียงทางวัฒนธรรมในปัจจุบันของเราได้ยังไง
สิ่งที่เชื่อมโยงเรื่องราวทั้งสองยุคสมัยนี้ไว้ด้วยกัน ก็คือเส้นด้ายที่มองไม่เห็นเส้นนี้ละครับ ความไม่สมดุลเชิงอำนาจ ที่มันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปบ้าง แต่ว่ามันไม่เคยหายไปไหนเลย
สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือในอดีตเนี่ยมันคืออำนาจทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่ทำให้อังกฤษครองตลาดได้ แต่อำนาจในปัจจุบันมันเปลี่ยนรูปไปครับ กลายเป็นอำนาจทางวัฒนธรรม และอิทธิพลทางการตลาดของแบรนด์ระดับโลก ที่สามารถจะหยิบจับอะไรก็ได้ แล้วสร้างนิยามหรือคุณค่าใหม่ให้กับสิ่งนั้นๆ ได้
พอเราเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย มันกลับไม่ได้ให้คำตอบง่ายๆ แบบขาวกับดำเลยนะครับ แต่มันกลับพาเราไปสู่คำถามที่ซับซ้อนขึ้น และชวนให้เราต้องกลับมาขบคิดกันต่อ
นี่คือคำถามแรกที่สำคัญมากเลยครับ ในโลกที่ทุกวัฒนธรรมมันเชื่อมถึงกันหมดแล้วแบบนี้ แล้วเส้นแบ่งจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างการได้รับแรงบันดาลใจกับการฉกฉวยทางวัฒนธรรม เป็นคำถามที่ตอบยากมากจริง ๆ ครับ และคำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือ โดยเฉพาะเมื่อเรารู้แล้วว่ามันมีประวัติศาสตร์ของความไม่สมดุลเชิงอำนาจซ่อนอยู่เบื้องหลัง เราจะชื่นชมวัฒนธรรมอื่นได้ยังไง ให้มันลึกซึ้งกว่าแค่การมองว่า เออ สวยดีนะ การชื่นชมและให้เกียรติอย่างแท้จริงเนี่ย หน้าตาของมันควรจะเป็นยังไง ซึ่งแน่นอนว่ามันคงเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ความสวยงามภายนอกแน่นอนครับ